เบิ่งดูใกล้ๆใกล้ๆเนาะอ่าทางป้าลุงเพิ่นก็คิดฮอดคิดถึงอยู่ได้นี่เนาะ
เพิ่นใส่สุดก็หวานหวานสีชมพูว่าจิต
เออ เออ เป็นจังไดนี่ เคยเห็นอยู่บ่
เคย
เคยเห็นอยู่ไส
ใน YouTube
ใน YouTube เบิ่งอยู่บ่ เพิ่นชื่อว่าในใดอันน่ะ
บ่ฮู้
เอ้า
เพิ่นเบิ่งอยู่เนาะ
เอ อ
แต่ว่าบ่ฮู้ชื่อเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ทางน้องมีนานี่ใช่เคยเห็นเพิ่นอยู่บ่
น้องมีนาบ่ เคยเห็นแต่อยู่ในเอ่อในโทรศัพท์เนาะ YouTube เนาะโดย
อัน ในโทรศัพท์ อืมอันตัดไฟบ่
โดย โดย
ไผตัดเนาะ
อ่าอันตัดไฟเวลามันช็อตแม่นบ่
โดย โดยคนน้อย
อ๋อเท่าไหร่อันนั้นน่ะ
คนน้อยละลื่นความพ่อคน
ล้านสอง
ล้านสองเดี๋ยวนี้เท่าไหร่เดี๋ยวนี้
น้อยโทรไปช่วยพ่อละล้านสาม
จ่ายไปเท่าไหร่แล้ว
เพิ่นอยู่เวียงจันทน์เพิ่นลงมาแต่ละภาค
จ่ายเพิ่นสองแสนบ่หรือสามสามแสนเดือนละแสน
ล้านสามแสนเดือนโดย
ยังเหลือ ยังเหลืออยู่
เหลืออยู่ล้านหนึ่ง
ยังเหลืออยู่ล้านหนึง
ยังเหลือล้านหนึ่งให้เพิ่นสามแล้ว
โอ้ว่าแล้วยังเป็นหนี้อันน่ะไฟนี่ล้านหนึงเนาะ
โดย
อื
เพราะว่าเพิ่นมาเก็บแต่ละ
ม
ถ้าบ่ทัน
เดือนในเดือนละแสน
นำบ้านนำเมืองนำพ่อ
เอาเอาเอาซะเนาะ
โดยบ่จิตมีนาสิมอบให้ทางเอื้อยกับแม่
เอ้ยอย่าเว้าหลาย
โดยโดย
เฒ่าเพิ่นเนาะวัน
บ้านเมืองก็เก็บ
เอาโอเคสาวเอ้ยเอานบเอาเนาะโอเคน้องเพชรนบเอาแล้วบ่นบดูฮะ โดยโดยเอาเอ้ยจังไดก็เอาแล้วก็ อ่าขอบบุญขอบคุณทางอ้ายเพิ่นเด้อเอ้ยเด้อ โดยพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีและก็สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บัดสุขุสุคนเด้อบ่ว่าสิอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยทั้งต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่จิตอุทุมพรคือเก่าเนาะ
โดย มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับสาวมีนาคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
โดย <laughs> อ่ามื้อนี้บ่จิตพา อ่า
มามาหาน้องหยังก็
น้องหยังเคยเห็นอยู่บ่
มีนาเคยเห็นแต่ใน YouTube เนาะ
เอ อ
โดย
<laughs> อ่า
น้องหยังว่าจิต
ว่าแล้วก็คืออ่าพาทั้งน้องมีนาพาทั้ง เอฟ ซี เนาะ
โดย
อ่ามาหาทางนาน้องน้ำเพชรเพิ่น
โดย
น้องน้ำเพชรได้
บ่
อ่าเพราะว่าคือทางนาครอบครัวของทางเอื้อยเพิ่นนี่ก็บ่ได้มาแต่หึงเลยเด้
โดย
ก็มื้อนี้ก็ ฟ้าโตเนาะมีโอกาสได้มาพี่น้องเอ้ย
มีนาก็ยังบ่เคยมาเนาะ
พอดี อืมบ่เคยมา
เออครั้งแรกนี่นะ
อันนี้คืออยู่ที่แก้งกระเบาได้
โดย
เออ <laughs> อ่าบ่เคยมาเนาะอ่ามีแต่เพิ่นแหละเดียวอ่าเฮ็ดเวียกเดียวเดี๋ยวสิพาอ่าลงไป เบิ่งแคมป์คอง
โดย
เอิ้นถามไทยทางพ่อแม่พี่น้องฝั่งมุกดาหารเนาะ <laughs> เป็นจังไดสบายดีบ่เนาะ
มีอยู่ว่า เอฟ ซี อยากถามนะคะแล้วว่าจิ
มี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 อยู่มีอยู่อ่า
ต้องเอิ้นเด้อ
เออ นั่นแหละกาผู้นี้อ่ากามื้อนี้นะพ่อพี่น้องบ่ได้มามือเปล่าได้เนาะอ่าเพราะว่ามื้อนี้น่ะดีใจหลายพี่น้องอ่าได้รับหน้าที่อ่าเป็นสะพานบุญให้กับทางอ่าผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นเนาะอ่าอยู่ทางสหรัฐอเมริกาเพิ่นได้พี่น้องเอ้ยก็ได้อ่ามีมีข้าวนำแน่เนาะ
โดย มีข้าวแล้วก็มีน้ำปลาเกลือเนาะ
อ่า
อ่า พวก เอ่อ นมแลคตาซอยเนาะ
อ่าขนมนำแน่
มีอ่า มีขนมนำแหน่
อ่านั่นแหละพี่น้อง
แล้วก็ซี้นฮอดซี้นแห้งเนาะ หลายอย่างอยู่เนาะโดย
หลายอย่างอยู่เนาะ พุ่นแหละซะเนาะพ่อพี่น้องเดี๋ยวจังใดก็ทางบ่จิตเองสิพาอ่าน้องน้ำเพชรน่ะมาทักทายสบายดีกับอันน่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่าพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็คิดฮอดคิดถึงอ่าหลายแล้วอ่าคอมเมนต์เข้ามาหลายแล้วคือบ่ไปเฮือนน้องน้ำเพชรแน่ว่าเนาะ
โดย โดย
มื้อนี้ก็มีโอกาสได้เด้อเนาะพ่อพี่น้องไปซะเนาะหาจังใดก็ก่อนอื่นหากราบขอบคุญขอบคุณทางอ่าผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นเนาะพ่อพี่น้องที่ว่าให้ทางบ่จิตเองเป็นสะพานบุญให้มื้อนี้จังไดก็ขอให้อยู่ดีมีแรงเด้อเนาะอ่าร่ำรวยร่ำรวยอ่าเดินทางไปทางใดก็ขอให้ตลอดปลอดภัยอ่าพ่อแม่พี่น้องก็ก่อนสิเข้าไปติดตามรับชมอ่าอย่าเผากดข้ามโฆษณาแล้วก็เป็นกำลังใจให้บ่จิตและก็ทีมงานและก็เป็นกำลังใจให้อ่าบ่จิตและก็
โดย น้องมีนาเนาะโดย
เอ่อ <laughs> โอเคพี่น้องเอ้ยโดยโดยเอาไปติดตามรับชมอ่านำกันได้เด้อน้องพ่อพี่น้องไปเนาะเป็นจังไดฮะ
ฝากแหน่เด้อเนาะ บ่จิต มีนาเฮ็ดอิหยังมีทาง
เห็นอีหยังสักอย่างเห็น
จะเบิ่งแหน่เด็กน้อยลิ้น
ฮะ
อ่า ขี้ตมหั้นนะเป็นตาม่วนคัก
เปิ้ เจ้าจะลงไปดินน้ำคณะน้องๆเพิ่นบ่
โดย
โอ้ยบ่เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยฮะ
อยากไปงมปลาเด้เนาะ
โอ้พุ่นได้พี่น้องพุ่นได้อืม
ของงมปลาได้บ่
เสื้อเอามาตัวเดียวหนึงได้แม่น
ยืม ยืมเอาแท่นี้ก็ได้แล้วว่า
บ่บ่บ่อ่าพุ่นแหละสนอพ่อพี่น้องอันนั้นคือน้องๆเพิ่นอ่าพากันดิ่งขี้ตมไปซะเฮาเฮ็ดเวียกของเฮาพุ่นได้บัดนี้ได้เออเบิ่งก่อนเนาะพ่อพี่น้องอ่าน้องน้ำเพชรพุ่นเนาะอ่านั่งจื้อคืออยู่เนาะอ่านั่งตะเมาะอยู่ว่าซั่นติเออมื้อนี้ก็มาหลายคนอยู่พี่น้องเอ้ยหามีทั้งแม่ของพาคินเพิ่นมาพร้อมเนาะอ่าทั้งสะอินเพิ่นนะสบายดีสบายดีอัดทางเบาคำมาเลยแม่นบ่ซ้อนกันมาเลยพี่น้องเอ้ยพุ่นเนาะหาทางทีมงานเฮาก็อ่าไปอ่าอยู่นี่ท่าเนาะอ่าอยู่นี่ท่าน้องอ้าวเอาสบายดีก่อนเนาะ
โทรมาแล้วโทรศัพท์แม่ตายแล้วบ่ได้โดย
เออ บ่ โทรหาก็บ่ได้คือบ่ปากนำมันนี่ว่ะ
ฮับบ่บ่มีเสียงฮับ
เอ อ
จนแล่นหาลูกหาหลานเบิ่งให้แม่เฒ่าเนี่ยกว่าลูกเพิ่นโทรมา
โอ้ยเนาะโทรหาก็บ่เว้านำมันนี่ก็ได้เอาน้องน้ำเพชรเอาสบายดีเด้อเอาสบายดีพ่อแม่พี่น้องเพิ่นนำ
โดย
อ่าเนาะพ่อพี่น้องก็ปาดโตใหญ่แต่งามเลยบัดนี้เนาะงามแล้วงามแล้ว <laughs> เบิ่งอ่าทักทายสบายดีครับเพื่อนๆเฮาก่อนเนาะพ่อพี่น้องอ่าโตสบายดีสบายดี เป็นจังไดเป็นจังได
อ่า
ลนแล้วเนาะ
โดนแล้วอ่าเอฟ
ลนแล้วลนแล้วบ่ได้มา
ซี ถามหาสนั่นหวั่นไหว
แม่ อ่าบ่ได้เข้ามาหาทางน้องน้ำเพชรเพิ่นก็ป๊าโต อ่าหลายหลายเติบเลยพี่น้องนับบ่นับบ่จักเลยเนาะอ่ามันหลายมื้อเลยพี่น้องเพิ่นน่ะเดี๋ยวสิเข้าไปหาทางน้องๆเพิ่นก่อนเนาะ
โดย
อืม ไปพี่น้อง
แปดแปดหนึ่งเก้า
<laughs> เอาอ่าน้องมีนะอ่ามานี่มานี่ทางเจ้านะอืม
มาเลย
อ่าเป็นมือกล้องให้แหน่นิดนึงอ่า
มาเลย
เบิ่งเด้อเนาะพี่น้อง อ่ะขออนุญาตเด้อเนาะมื้อนี้มีของต้อนมาให้ได้น้องน้ำเพชรเอ้ยมื้อนี้ได้อ่า
เอา ต้นของก็มาแล้วแม่
อยากได้อยู่บ่
มาเอาของต้นเถอะได้หนมได้ลูกนั่งลงจะให้อ้ำนั่ง
เอ อ อ่ะมาพี่น้อง อ่าเข้ามีเข้าห้าสิบโลพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนึงเด้อเนาะ
โด โด นั่งลง
ขออนุญาตได้ไหมเด้อ
นั่งลง
นะ
นั่งลูกนั่งลง
อ่าแป๊บนึงแป๊บนึง
นั่งลง
ยังสอบนี่เพราะว่า อ่าใส่กันมาเนาะอ่า
คนละห้าโลเนาะ
แบ่งแบ่งกันอ่าแบ่งกันกับบ่คำคนละสหาโล
บ่ จักโลชาวอาทิตย์จะซื้อมานะ
อันนี้ห้าสิบได้นี่
บ่
อืมคนละ
โอ้ยพี่นาย
อ่าคนละสหาโลกับบ่คำ
บ่
ตัวนี้เป็นห้าสิบพี่น้องเลย ห้าสิบโลเจ็ดแสนห้าพี่น้องสอบหนึ่ง
ถือว่าเขามันแพงเนาะตอนนี้
แพง แพงขนาดอืม
โดย
แล้วก็ ซื้อ เด้
มีหยังแหน่
อันนั้นนะ
อ
เอ๋อ
อ ซื้อมาม่าไปฝากทางเอื้อยเพิ่นนำเนาะพ่อแม่พี่น้องโดย
เออน้องน้ำเพชรเนาะ อันนี้แม่นเบิดได้นี่เนาะ
มีหยัง แม่นหมดเนาะ
เออนั่นนั่นแหละน้องน้ำเพชรเบิ่งเบิ่งถอดเกือบก่อนพี่น้องบ่จีเองกัน ฮึบอ่า
อ่า
ฮึบอ่าตัว
เจ็ดแสนปลายแล้วนะ
มึงนี่พี่น้องเอ้ย
โดย
ตายตาย
อ่าตัวมาอ่ามือกล้องบัดนี้ก็ได้ โอเคพี่น้องเอ้ยอืม มาพี่น้องก็ ให้ทางน้องมีนาเพิ่นนั่งใกล้ทางน้องน้ำเพชรเพิ่นนำเออเราเอาเอาเอาแกะออกไปใกล้ๆน้องเพิ่นดูตัวนี้อ่าเป็นแม่นแม่นแม่น
ขนม ขนม
อ่ามีหยังแน่มีหยังแน่นี่
ป้าเคยแล้ว
อืม เออมีมีขนมอ่ะดีใจบ่นะ
ใจ
ขนมนำเนาะ
เฮ็ดจังไดเอาเฮ็ดจังไดเอา
จ้าทุจ้าลูกทุจ้าเอาน้ำ
ถูจ้าดูห่ะ
ทุจ้าเอาน้ำตายนะ
เออ เออ
กินก่อนก็ได้เด้อล่ะ
อ่ากินก่อนก็ได้กินก่อนก็ได้มีนมพร้อมได้สะ
โดยมีนมเรียบร้อยนำเนาะ
เอาเอาคนจะคุณทุจ้าเอาน้ำแม่ไว้
เออถูจ้าเด้อน้องน้ำเพชรได้สะลืมเลยจักถูจ้านี่ ยังบ่ทันได้ลืมเฮ็ดได้ไดสะเบิ่งให้น้องน้ำเพชรดู
เขาเขียนอยู่ว่านี่
เอาเฮ็ดแล้วเจ้าวันนี้เอา
อืม
เนาะโดย
โดยมีเกลือน้ำแน่เนาะอืมตัว
ปลา
มีเออเบิ่งเบิ่งดูแกะออกมาดูตัวนี้
อันนี้บ่
แม่กินข้าวได้ซะเอ้ยนี่ ได้หยังน้องน้ำเพชรมานี่
เพื่อนได้ยังกินนะ
อ่ะ
กินกับบักแตง
กินข้าวหมักแตงเอามาจากทางไหนเนี่ยฮะ เออ <laughs> โอ้เอาอันนี้ได้ใส่ยากอยู่บ่อันนี้
กินแห้งเนาะ
นั่งเว้าเลยเลย
เออสิ้นแห้งพี่น้องเอ้ย
พอเว้าเนี่ย
มากินอยู่วะนี่
อันนั้นเฮาเว้าน้ำเพิ่นลูก
นัก
เออนั่นแหละ
นะ
อันนี้ซื้อแสนหนึ่งพี่น้องอ่า
คือว่าลายเติบเนาะวันที่เรียนอยู่
หลายเติบ มีหยังตัวนี้
อ่ามีปลาเนาะ
ปิ้งปลา ก็มันไม่มีน้ำน้ำมีน้ำบ่
มีน้ำอยู่เนาะไม่ต้องแกะก็ได้เนาะ
ไม่ต้องแกะก็ได้ไม่ต้องแกะปิ้งปลาเด้อเด้ออ่าปิ้งปลานิล
อันนี้เป็นปลานี้เนาะ
เออโดยโดยอ่าพี่น้องรถ แคมทางเนาะพุ่น อืม เออ เฮ้ยรถเขาเจ้าเนาะอืมแป๊บหนึงฉันเนาะแป๊บหนึงแป๊บหนึง อ่านั่นแหละ ก็บ่ได้มาแต่หึงแล้วเลย
แซ่บ แซ่บอยู่บ่
อืม
บอกแม่นะ
แซ่บบ่นะ
อ่า
เดี๋ยว
<laughs> เออตัวเป็นจังได๋ซิเอ้ยเฮ็ดหยังแหน่ซะปัจจุบันนี้
ไปเก็บขี้ย่างให้เขามาว่ะ
เก็บขี้ยางบ่
โดยแล้ว
ฮู้บ่ว่าทางน้องน้องสิมานี่ฮู้อยู่บ่
บ่บ่ฮู้
บ่เออ
ดีนะเพิ่นอ่า
พอดีมาฮอดแล้วลูกสาวว่า
มาครบเอออยู่ครบเนาะว่าจิต
บ่จิตโทรมาว่ะโทรมาแล้วแม่เฒ่าหับแต่บ่ได้ยินว่ะก็เลยบอืกว่าเพิ่นโทรกลับว่ะ
แม่นๆเอ อ อ ม เอ
แล้วก็มาฮอดแล้วไปอาบน้ำให้ลูกสาวว่าไง
อ โดยโดยอ๋อเนาะน้องน้ำเพชรเพิ่นน้องเพชรเอ้ยมานั่งข้างหน้าดูน้องน้ำเพชร
นี่มานั่งนั่งทาง
มันไหมลูกนั่ง
เออนั่งนั่งใกล้ๆเบิ่งดู
เอื้อยนี่ก็ได้ นี่ทางนี้
ลูกมันมีเพิ่ม
เออเบิ่งดูใกล้ๆใกล้ๆเนาะอ่าทางป้าลุงเพิ่นก็คิดฮอดคิดถึงอยู่ได้นี่เนาะ
เพิ่นใส่สุดก็ว่าหวานสีชมพูว่าจิต
เออ เออ เป็นจังไดนี่ เคยเห็นอยู่บ่ เคยเห็นอยู่ไส
นอนเลยลูก
ใน YouTube เบิ่งอยู่บ่ เพิ่นชื่อว่าในใดอะน่ะ อ้าว
เพิ่นเบิ่งอยู่
เบิ่งแล้ว
เอ
เนาะแต่ว่า
บ่ฮู้
อ
แต่ว่าบ่ฮู้ชื่อเนาะคอยให้น้อง
ทางน้องมีนานี่ใช่
น้องมีนาบ่
เคยเห็นเพิ่นอยู่บ่
เคยเห็นแต่อยู่ในเอ่อในโทรศัพท์เนาะ YouTube เนาะโดยแต่บ่เคยเห็นตัวจริงเนาะ
ในโทรศัพท์ อื ม
อันนี้คือว่ามาครั้งแรกเนาะ
นั่นแหละ มาครั้งแรก
โดย
นั่นแหละน้องพ่อพี่น้องเอ้ยอันนี้ผู้สาว พาผู้สาวมาเยี่ยมมานี่ <laughs> เอองามบ่ เออน้องน้ำเพชรก็งามคือกัน
ใหญ่เป็นสาวแล้ว
เอ อใหญ่แล้วเนาะจักปีแล้วก็น้องน้ำเพชรฮะ
เก้าปี
เออน้องโจ๊กได้ซะ
จบ
ไปทางไหนน้องโจ๊กนั่น
ไปที่ใด
มาแต่เก็บยางกับแม่จักไปใส่โรงยานเห็นนางอยู่ในโดย
บ่ เก็บยางแบบใดเอ้ย
เก็บขี้ยางหั่นเด้ แบบเพิ่นไปขีดหาหยอดน้ำส้มเลยขาย
เออ เพิ่นเพิ่นให้เฮาแบบใดอันนี้
เพิ่นให้คันเพิ่นได้หลายเพิ่นก็ให้สองแสนบ่นี้เพิ่นให้แสนหนึ่ง
อืม
เพิ่นยางซะ
ชุมื้อบ่
หกมื้อ
บ่หนาวบ่นะ
หกมื้อจึงไปเทื่อนึง
โดย โดยเวลาหกมื้อเก็บเทื่อหนึ่ง
อืม อ
หยอดืน้ำส้มก็เพิ่นให้มื้อละห้าสิบ
ม โอ้โอ้โอ้โดยโดย โอ้เนาะอ่าก็คือว่าได้ซะเอ่ยบ่ได้มาแต่หึงเลยก็มื้อนี้น่ะได้รับอ่าหน้าที่เป็นสะพานบุญให้กับทางอ้ายเพิ่นอ่าหรือว่าทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นอยู่ทางสหรัฐนั่นแหละ อ้ายผู้ที่ว่าเพิ่นเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดซานให้หั้นแหละเนาะเพิ่นก็ว่าโอ้คิดฮอดคิดถึงอ่าถามเบิ่งดูทางอันน่ะแม่ตู้เป็นจังไดเดี๋ยวนี้อันน่ะร่างกายสุขภาพร่างกาย
โดย โอ้ยคนผู้เก่าเนาะพอเนาะมือยา
กับยา
เออ
มือดีสี่มือเป็น
<laughs>
โดย
ลูกหาเงินบ่ทนนะแม่
บ่ เออ
มีแต่ปัวแม่ซื้อยามาให้แม่
เป็นอะไรแม่เป็นอะไรเจ็บแบบใดแน่
มันเจ็บออกฮ้อนมึนแม่
เออ
แล้วก็มาเจ็บนั่นนี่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 ออกฮ้อนมึน
คืนแล้วก็บ่ได้อยู่
กลางคืนอยู่บ่ได้ใจจะหลุดราคา
สามสี่โมงแล้วก็
เวเวลาเรานอนกลางเวลาเรานอนกลางคืนนี่นอนหลับอยู่บ่หรือว่า
สามโมงขึ้นโลก ขน้อยกินยาแก้แพ้
อ๋อ
เออ
จังได้รับ
อยู่น้ำยา
โดยอยู่ลำยา
อยู่ได้นำยาแต่ยาเพิ่น
เอ
อยู่ได้
เนาะ
อ
น้ำยา
เนาะอันนี้ก็
เจ็บออกฮ้อนมึนใจอยากคืนที่ขาดโทษแต่ว่า
อ่าไปหาหมออยู่บ่
ไปเลยคลินิกลูกพาไปตรวจกวด
ไปกวดเพิ่นก็ว่าบ่มีหยัง
เอ้า
มีหยัง
โดยปกติความดันความ
บ่มีหยังบัดว่าเจ็บติ
เป็นพยาธิ
ดันก็ปกติ
ในกระต้นกระโตเขาเองบ่
พาไปตลอด
เพิ่นก็บ่ได้ว่า
โรคชราบ่แต่ว่าคือเว้าว่าดิสดวงตะกี้ว่าเป็นจั่งใดซะไคแนว
เป็นนั่นนี่แหละพ่อ
เป็นแบบเก่าอยู่
อันยาโดยอันยากับแม่ใหญ่เพิ่นเอามาซอยมาให้ผู้ขาต้มกินก็คือว่าใครแน่ทีแรกว่าต้มไปหึงพอเป็นไปทางไหนโอ
อื ม
โดย
โอ้
ยแม่นพะยะเนาะพอเนาะคือพาขึ้นไปที่
้ โดยโดย <laughs>
เพราะว่าผู้ขามันคนเก่ามันเคยออกเคยเข้าว่าใช่ปะ
อืม โดยโดยนั่นแหละก็คือมามื้อนี้ก็ได้ของฝากของต้อนเนาะแต่ว่าคือทางเอื้อยนี่ไปซุมื้อบ่
โดยมาแล้วหกมื้อเด้
อืมเอาเป็น
เพิ่นกรีดหกหกมิแล้วขายเทื่อ
อืม
หกมือขีดเทนึงหกมือขีดกับเจ็บเทนึง
หนึ่ง แล้วก็เพิ่นเจ็บมื้อนี้แล้วก็ตอนแรกเพิ่นก็กรีด
โอ้ไปกรีดคุมื้อคุมื้อแต่ว่าอ่า
ด้วยใหญ่
บ่แม่น
ฮะ
เพิ่นพุ่นขีด
คือคือเพิ่นกรีดมื้อนี้แล้วก็มื้ออื่นเพิ่นก็หยุด
เออ
ไปหยอดน้ำกรดมื้ออื่นเพิ่นก็กรีด
เออน้องเพชรอ่าเออ <laughs> เออเป็นจั่งใดอ่าข้าวน้ำซ้ำปลาเด้
ก็ยังอยู่เขาจิตซื้อมาให้อั่นสามสอบเนาะสองเนาะแล้วก็
เออ
ของพามีซื้อมาให้สองสอบโดย
ตะกี้พุ่นบ่ บ่ยังอยู่เนาะ
โดย
ลนเติบเด้
โดย
ยังสอบหนึ่งขน้อยยังค่ะ
ซะเนาะนี่
แล้วก็
เพิ่นมา
เออ
ผู้ขาไปเกี่ยวข้าวนำเพิ่นเพิ่นก็ให้สองสอบสองสอบ
ซอยอยู่นี่แหละ อืม
เออ
ข้าวเปลือกแล้วก็วานนี้ผู้ขาเอาไปซีได้สอบหนึ่ง
สอบเขาเพื่อ
กะกะว่าได้กินประมาณจักมื้อเอ่อมื้อมื้อตัวก่อน
สอบละเดือนขน้อย
สอบละเดือน
สัปดาห์เดือนบ่
โดย
เพิ่มตัวนี้เข้าไปอีกนี่เนาะ
โดยเป็น
คือว่า
เออ
สามเดือนโดย
โดนเนาะ
โดน
โดนเติบ
ๆเออเนาะโอ้แล้วเราดีใจนำซะเนาะ
โดย
อ่าน้องน้ำเพชรเด้อซะเป็นจั่งใดเดี๋ยวนี้ฮะโรงร่ำโรงเรียน
ไปโรงเรียนอยู่บ่
ไป
มื้อนี้ไปอยู่บ่มื้อนี้
มื้อนี้วันหยังเนาะมื้อนี้น่ะ
วันศุกร์
วันศุกร์
บ่แม่นมื้อนี้วันจันทร์วันจันทร์เด้มื้อนี้
บ่มี
บ่แม่นใช่บ่ <laughs> วัน <laughs> โอ้เป็นจั่งใดม่วนอยู่บ่
คิดตัวน้องแล้ววันนี้
ม่วน
คิดฮอดอันน่ะ ทางทีมงานอยู่บ่
คิดฮอด
เอ
คิดฮอดเด้อ
อจื้อกูคนอยู่แล้วว่า
จื้อ
เอ
เบิ่งแท้ๆได้เห็นรูปพ่อแสนพ่อชิดเขา
อ เบิ่งบ่ เออ
โอ้ยแม่แม่
เออยังให้ยังให้มาซุมื้ออยู่บ่
แม่
โดย
เออเป็นจังไดดีใจบ่ได้ขนมนี่
ดีใจ
ดีใจติเออ ไปโรงเรียนนี่แบบ ถือเงินไปมื้อละเท่าใดนี่ฮะ
เทื่อละสอง
เทื่อ สองพัน บ่
ก็เทื่อละสามเทื่อก็
คือบ่ถือมื้อละห้าร้อยไป มื้อห้าร้อยกีบได้
โดย
ฮะ มื้อห้าร้อยกีบนี่เฮาซื้อพออยู่บ่
บ่พอ
บ่พอซ้ำ
พอจริง แม่นน้องเพิ่นเนาะ
<laughs> เอ อ
โดย
นั่นแหละนั่นแหละก็ มีแต่ว่า
มันบ่มี
อุปกรณ์การเรียนได้ใส่เป็นจังได๋เอ่ยทางน้องๆยังบ่
ก็ ยังอยู่ โดยยังปึ้มแต่ว่าซอชื่อตลอดซอเพิ่นเขียนแล้ว
สอ
มันฮักเด้ว่าจิต
ก็เหียนำ
เหียนำฮักนำเนาะ
ปึ้มที่ว่าบ่จิตซื้อมาให้ยังอยู่
เอ่ อ แต่ว่าแต่ว่าเป็นแล้วบ่
เป็นแหละ
เขียนชื่อตัวเองเป็นอยู่บ่
เด่นเขียนเป็นนักอ่านบ่เป็น
อ่านบ่เป็น
เออเขียนได้อ่านบ่ออก
โดยแม่นแล้ว
โดยเขียนงาม
เข้าโรงเรียนอยู่ห้องได้เลยล่ะ
เขียนได้อ่านบ่
ห้อง ป. สอง
ปสองแล้วได้บ่จิต
เออปสองเจ้าได้สาปใด
มีหน้าอยู่ห้องปห้าเนาะ
เออ
ไปไทยก่อน
อืม
โดย
อันนี้ก็ตั้งใจเฮียนเด้อเขียนชื่อเขียนชื่อบ่าวนี่เป็นอยู่บ่
บ่เป็น มีแต่เขียนชื่อตัวเองเป็น
เอ้าจังว่าแท้เนาะเออ เออเนาะเอาซะเนาะบ่ได้ก็คืออันนี้น่ะบ่ได้มีแต่เท่านี้เด้อเอ้ยเด้อ
โดย
อ่ามี
มีมา
อันนี้นี่ หุยปั่นกันเป็นหยังน้องน้ำเพชรเบิ่งดูหา ปั่นกันนี่ได้อยู่บ่นี่
ปันให้ไอจินได้ได้บ่
ได้บ่อ่ามีอันน่ะ มาม่านำแม่นบ่
โดย
ยำๆเนาะอ่ายำๆพี่น้องเอ้ยยำๆจัมโบ้ว่าซั่น เอ่อรส เข้มข้นเด้นี่เนาะ ปลาโตกินนี่แซ่บได้ <laughs> ลมแน่เนาะเริ่มหนาวแล้ว
โอ้
อืม
บ่มีบ่นั่งเลยล่ะลม
บ่ดังไผก็ยาก
จ้ะ
ยากบ่
จังว่าบ่ทันถ้านั้นเพิ่นมาเนี่ยท้อนั่นโทษ
คือ จุนี่บ่เอ้ย จุนี่ติ
บ่ได้ดังปืนก็บ่ได้นึ่งข้าวก็ยาก
โอ
โอ้ยลำบากแล้ว
้มันมันบ่มีอันขังเนาะ
โดยบ่
เพราะว่า
ข้างอันบัง
เพราะว่าเรือนครัวเนาะเรือนครัวเรายังบ่ทันมีคือว่าแหละพี่น้องเอ้ย
โดย คันว่าเพิ่น
อืม
ช่วยเหลือกับผู้ค้าก็อยากให้เพิ่นแปลงเพิ่น
อืม แม่นบ่
ทำเงินอันนั้นนางนั่นนะตอก
เออ
บ่ได้ตังลงก็ได้
โดยโดยเป็นจังไดอยากได้อยู่บ่เรือนครัวนั่น
อยากได้
บ่อยากได้เรือนครัวแล้วเอาไปเฮ็ดหยังเรือนครัวน่ะ
เอาไปดังไฟนึ่งข้าว
เออ <laughs> บ่เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะเออเว้าหยอกเพิ่นพี่น้องผู้นั้นสิได้ต่อ
โดย
กระเทิบลงทางนั้นเนาะมันจะงามเด้
โดยเพิ่นว่าเพิ่นโพดเพิ่นว่าผู้ข้าแล้วก็ดีแล้วบ่มีบ่อน้ตั้งบ่อนลม
อืม โอ ยเนาะ
โดย
ดอกแดดยามแดดก็ยากหน่อยหนึ่งยามฝนลมก็ยากยามแดด
โดยโดย สุด ทาง
ยามฝนก็ยากหน่อยหนึ่งผู้
แม่น ยากเนาะ
ยามฝนก็สาดมาแล้วเนาะว่า
ข้า สามอย่างเลยโดย
ยาม
สุดแต่อยากอนนาเฮ็ดให้เนาะอ่าสุดแต่อยากเป็นสะพานบุญให้กับผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่น
โดย
อ่าแต่ก็คือว่าอะไรพี่น้องเอ้ยอ่า ก็ขึ้นอยู่กับทางอนาผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเนาะ <coughs> จังใดก็มีแต่ว่า อ่ะขอให้สมหวังเด้อน้องน้ำเพชรเด้อ
โดย
เอ
โดย
อไปโรงเรียนเนาะอ่าปัจจุบันนี้ยังได้หยังเนาะปัจจุบันนี้
อยากได้ซองกับกระเป๋า
อยากได้ซอกับกระเป๋ามันขาดบ่
มันบ่ได้ขาด
เป็นจังได๋ได้ไหม
โดย
เออ
กับมันน้อยต่อไปแล้วเขาเจ้าจะว่าใส่
<laughs> เออ เออเป็นจังได
กระเป๋ามันน้อย
กระเป๋าน้อย
เวลาไปแล้วหมู่เว้าใส่เพิ่นนะ
โดย
โอ้แพงบ่อันหนึ่งน่ะ
แพง
แพงบ่อันเท่าไหร่
อันแสนหนึ่ง
อันแสนเลยเนาะ
อันละแสนหนึ่งเนาะ
อืมเบิ่งซะสิเอาเงินให้ไปซื้อเด้อซะเด้อ เออหมู่จังบ่เอาใส่เด้อ <laughs> เฮ้ยเนาะ ไปซะเดียวอ่ามีข้าวแหน่อ่ามีของอยู่ของกินนำแต่ว่าคือทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็ ฝากเงินมาให้พร้อมได้ อ่านั่นแหละเบิ่งเบิ่ง เป็นเงินจำนวนเท่าใดเนาะเนาะเนาะพอพี่น้องเบิ่งก่อนเด้อเนาะอ่า ทางอนน่ะเบาจิตเดี๋ยวสินับเนาะอ่าเดี๋ยวให้ทางน้องมีนา อ่านับให้ก็ได้เนาะหานุบก่อนเด้อน้องมีนาเด้ออ่าโดยโดยเอานับเบิ่งดูเท่าใดฮะ อืม
หนึ่ง
อืม
สอง สาม
อืม
สี่ห้าแสนเนาะ
โอ้ห้าแสนน้องน้ำเพชรพออยู่บ่กระเป๋าน่ะ
พอกระเป๋าอยู่ว่า
<laughs> เออมีแต่ว่าคือเว้าแน่หั้นแหละเนาะอ่าเงินส่วนนี้ก็ซื้อหรือว่าเก็บไว้ให้ไว้ในยามมันจำเป็น อ่าหรือว่า
โดยเขาน้อยสิเก็บไว้เพื่ออัน
แม่น
อันมันก็ไฟเข้าหั่นละเขาน้อยลื่น
เป็นจังได
เขาอัน
ความก่อนเขาน้อยเข้าเขาน้อยย่านหลานย่านมันสอด
เขาส่วนก็อัน ที่เพิ่นอันดับไพ่
โอ้อันนั้น
ตัดไพ่
โดย
อันตัดไฟบ่
โดย
ไผตัดเนาะ
อ่าอันตัดไฟเวลามันช็อตแม่นบ่
โดยเขาน้อยละ โดยเขาน้อยย่านมันสอดเขาน้อยละลื่นความ
อ๋อเท่าไหร่นั่นน่ะ
ล้านสอง
พ่อเขาน้อยโทรไปใส่พ่อละล้านสาม
ล้านสองเดี๋ยวนี้เท่าไหร่เดี๋ยวนี้ จ่ายไปเท่าไหร่แล้ว
เพิ่นอยู่เวียงจันทน์เพิ่นลงมาแต่ละภาค
จ่ายเพิ่นสองแสนหรือสามสามแสนเดือนละแสน
ล้านสามแสนเดือนโดย
ยังเหลือ ยังเหลืออยู่
เหลืออยู่ล้านหนึ่ง
ยังเหลืออยู่ล้านนึง
ยังเหลือล้านหนึ่งให้เพิ่นสามแล้ว
โอ้ว่าแล้วยังเป็นหนี้อันน่ะไฟนี่ล้านหนึงเนาะ
โดย
เพราะว่าเพิ่นมาเก็บแต่ละเดือน
อืม
ถ้าบ่ทัน
ได้เดือนละแสน
นำบ้านนำเมืองนำหยัง
เอาเอาเอาซะเนาะหาก
โดยเอาบ่จิตมีนาสิมอบให้ทางเอื้อยกับแม่
อย่าเว้าหลาย
โดยโดย
เฒ่าเพิ่นเนาะวัน
บ้านเมืองก็เก็บ
เอาโอเคซะเอาเอ้ยเอานบเอาเนาะโอเคน้องเพชรนบเอาแล้วบ่นบดูฮะ
อืม
โดยโดยเอาเอ้ยจังไดก็เอาแล้วก็
อ่า
อ่าขอบบุญขอบคุณทางอ้ายเพิ่นเด้อเอ้ยเด้อ
ให้
อ่า
ลูกเอ้ย
เด้อเงินกันได้มาฮอดผู้ค้าแล้วก็มีข้าวมีของกินมีขนมมีหมี่ก็ขออวยพรอวยชัยให้เพิ่นอายุมั่นขวัญยืนเด้อคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สมสิ่งสมปรารถนา
โดย เด้อ
ขอเพิ่นรวยขึ้น กว่าเก่าร้อยเท่าพันเท่าเด้อตกน้ำบ่ให้ไหลตกไฟบ่ให้ไหม้เด้อสา
สาธุสาธุเนาะ <laughs> ดีใจบ่เอ้ย
โดยดีใจ
เอ อเพราะว่า
ก็ ผู้ข้าก็สิลงไปช่วยเวียกเพิ่นอยู่วัดแหน่เก็บผักมาโดยเพราะว่ามีอาทานใหญ่เพิ่นเสียอยู่ในวัดบ้านหั้น
มีวัด มีงานบ่ อยู่นี่เด้
ในบ้านใหญ่เลย
โดย
เพิ่นมื้อมื้อใดเพิ่นเอาไป
บุญค่ะ
ส่งสการ
เก็บไว้ยี่สิบเจ็ดมื้อเด้
เจ็ดมื้อบ่ว่าจิ
ยี่สิบเจ็ดมื้อ
จักมื้อแล้วเสย
แล้วก็ได้สามมื้อยังอีกยี่สิบสี่มื้อ
เออ
ก็เก็บผักมานำ
เอ
<laughs> ไปยันเพิ่นเก็บหั้นนะโดยแล้วเก็บผักเหมามะกล้วยไปช่วยเพิ่น
อลงลงช่วยกันติ เออช่วยกันอยู่ที่วัด เออเอาเอา
อ่าชมเฮาบ่มีแล้วทางไว้
เอาสมแน่เนาะ
โดย
อ่าสมเฮาบ่มีหั้นแหละ
ลอกทุกลอกงาน
ก็เจ้าของสวนยางเพิ่นก็ฝากมาโม้นำแสนหนึ่งแม่ใหญ่เตี้ย
อื มเนาะเฮาก็ อ่าเฮ็ดอ่าช่วยเหือช่วยแฮงนี่แหละเฮาก็เนาะ เออเบิ่งดูน้องน้ำเพชร อ่าบ่ได้มาแต่หึงแลขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่เพิ่นดูหาเป็นอยู่บ่
เพิ่นลูกให้พรพ่อแม่
เออให้พรดู
ขอบใจหลายๆให้ร่ำให้รวยตกไฟบ่ให้ไหม้ตกน้ำบ่ให้ไหลนอนตื่นให้ได้เงินร้อยล้าน
โอ้สาธุฉัน
นอนหลับให้ได้เงินแสน
เออ
เออ
<laughs> สาธุสาธุเนาะเอาซะเนาะ
เพิ่นก็อวยพรเก่งอยู่ได้ว่าจิ
โอ้ เอ้ยคนเก่งอยู่ได้ล่ะเจ้า
บ่มีแน่อีกได้
เอ่อพยายามเด้อเจ้าก็เด้อเนาะ
โดย สิพยายามเนาะ
เออเนาะ มีแต่ว่า อาบน้ำอาบในนี่คือเฮามีห้องน้ำห้องในแล้วเนาะอืมมีห้องน้ำอยู่ข้างหลังอ่าอยู่ข้างหลัง
ห้องน้ำเพิ่นอยู่ไสอยู่พุ่นบ่ห้องครัวเพิ่นเนาะ
ข้างนี้ก็ปล่อยโล่งเลยเนาะ
โดย
อ่ายามฟ้ายามฝนนี่ก็อยากฟ้าได้นี่เนาะ บ่อนเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนี่ก็อยาก คือว่าเนี่ยสาดเข้ามา แต่ก็คือเว้าเนาะพอพี่น้องอันนี้เพราะว่าเฮาเฮ็ดเป็นบ่อนนั่งเด่นเนาะ
โดย
แม่นแหละ
โดย
บ่แม่นบ่อนเฮ็ด
บ่แม่นบ่อนเฮ็ดกิน
ของกิน อืม
แต่ว่ามันบ่มีบ่อนนั้นเฮ็ดโดยก็เลยได้มา
แต่ว่ามันบ่มี <laughs>
บ่มีก็จำเป็น
นั่งเฮ็ดกินอยู่นี่
เอ
เนาะเว้ย
พวกน้อยกับเต้าผู้บ่มีบ่อนอยู่
อ เออ
อยากขึ้นบ่ยางยามอยู่
เออเอาโจ้เนาะเฮา
ก่อนเจ้าแล้วก็เพิ่น
บ่มีเฮือนเป็นของเจ้าของเนาะมันโดดอยากอ่าอยากอยากนอนนั่นแหละ
นอนเรือนตัวเองก็ไค
อืมครับ นอนนักฝันดีอยู่บ่
ฝันหยังแน่เมื่อคืนนี่นะบอกเอ้ยลูกเอ้ยสิซื้อเลข
เออ อืม
เลขแมว
เลขแมว
เลข ม้า
เลขมาเด้อว่าจิต
เลขนาคน้ำนำ
เอ้า
โอ้
แฮงเบิดหลายบัดนี้
มาย่างเก่ง
<laughs> อะตัวไหนแม่นบัดนี้
อัน
<laughs> อืม
ผู้ข้าที่เว้าความจริงให้ฟังจ้าทุกคนนะเพิ่นมาพูดมาทาน
จังได
ฝันเห็นเมื่อคืนนี่หั่น ฝันเห็นแม่ใหญ่เฮือนหลังใต้แม่ใหญ่มีผู้เป็นที่คน ป่วยเป็นที่เพิ่นเสียลูกของแม่ของไอ้เตี้ยนี่
โดยโดยโดย โอ้เป็นจังไดบัดนี้
เพิ่นเรามาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงห่าน แม่เฒ่าเอ้ยแม่ใหญ่โอ้ได้ลูกแม่ ลืมแล้วบ่ลืมค่อยลูกมาอย่างนี้นะเฮ้ยลูกมาโอ้ตกเป็ด
เป็นหลาย
โดยเด้เพิ่นก็
มันสิเข้าข่ายเด้อเลขเลขเป็ดเด้อนี่เนาะ
เลี้ยงเป็ดบางหลายกับเลี้ยงไก่
เด็กเป็ดประจำอาทิตย์
อยู่ดีมีแฮงอยู่บ่เพิ่นถามข้าโดยว่าผู้ข้าอยู่ดีมีแฮงอยู่นี่นี่มันหยังอันนี้นี่มันหยังคือเลี้ยงหลายแท้แม่ใหญ่โอ้มันถ้าเกิดเองเพิ่นว่า
เออ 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 เออเนาะเอามีแต่ว่า
โดย
อ่าคิดเอาแต่เนาะเอา <laughs> อันนี้คือสอนสอนสอนความฝัน
โดย
เออ
โดย ความฝันของข้า
อืมอืมอืมเอาเอาเอาโอเคโอเคซะเนาะอ่าจังใดก็เดี๋ยวสิได้ขอตัวจบคลิปได้อเพราะว่าหนึ่งมาก็ทางคณะทีมงานนำแน่หั้นนะอ่าจังแม่น ก็ดีใจเด้อเอ้ยเด้อมื้อนี้ก็ได้ดีใจนำ
โอ้ยผมบ่ขอบ
อ่าอยากมาเยี่ยมอยู่อ่าอยากมาเยี่ยมหาอยู่
ทำ พวกพ่อก็ให้อยู่ดีมีสุขทุกตนทุกองค์
ค่ะก็บ่ได้อยู่ไปหารับจ้าง
อืม
มาชดมาช่วยผู้ข้าให้อยู่ดีมีสุขนั่งกินนั่งทานเด้
รับจ้างมาก็ได้เงินก็ซื้อยาให้แม่แหน่แล้วก็
อืม
ช่วยเวียกช่วยงานเพิ่นแหน่
อไปตลอดปลอดภัย
โดยโดย
บางมื้อก็บ่ได้ลงไปช่วยเวียกเพิ่นอยู่วัดก็ไปรับจ้าง
สมพรปาก
โอ้ไปซะเนาะเอาจังใดก็มีแต่ว่าเดี๋ยวมื้อหน้าสิเข้ามาเยี่ยมมายามใหม่เด้ออ่าดีใจนำได้เครื่องได้ของกันเนาะอ่าสู้ๆเด้อน้องน้ำเพชรเด้อดุมันขยันล้างถ้วย
เรียนเก่งๆนะอีหล่ะ
อ่าล้างถ้วยเป็นอยู่บ่ล่ะ
ตั้งใจเรียน
เออตั้งใจเรียนพร้อม <laughs> เอออย่าลืมไปซื้อกระเป๋าพร้อมได้ล่ะเนาะเออ เออเอาโอเคซะเนาะเอาเอ้ยอันน่ะทางแม่เฒ่าสบายดีเด้อเอาสบายดีสบายดีสบายดีเนาะ ไปซะเนาะพ่อพี่น้องคือสีประมาณนี้เนาะอ่าทางบ่จิตเองก็คือสิได้ขอตัวจบคลิปเนาะพ่อพี่น้องคุณแหละเนาะพ่อพี่น้องก็คือสีประมาณนี้เนาะ อ่าทางบ่จิตเองก็ได้มอบอ่าเงินอ่าจำนวนห้าแสนแล้วก็เรื่องข้าวเรื่องน้ำเรื่องความอยู่ความกินเนาะพ่อพี่น้องก็ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ดีมุกดีใจนำหลายหลายเนาะที่ว่าเพิ่นได้รับอ่าการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่น กะมื้อนี้ก็ก่อนอื่นเนาะพ่อพี่น้องสำคัญสุดทางบ่จิตเองก็กราบขอบคุญขอบคุณเนาะอ่าทางอ้ายเพิ่นอยู่ที่สหรัฐอเมริกา อ่าเพิ่นได้ ฝากเงินมาให้บ่จิตเองเป็นสะพานบุญให้ซื้อเครื่องซื้อของแล้วก็ อ่ามอบเงินอ่าจำนวนหนึ่งก็ถือว่าดีใจนำอ่า มาก็คือเก่าพี่น้องเอ้ยอ่าสู้ชีวิตคือเก่าจิบๆมาเนาะแน่คือกัน อ่าทางแม่เฒ่าเพิ่นก็เนาะอ่าจังไดก็ขอให้เซาให้ดีให้เซาไวๆ เอาพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ขอลาพี่น้องๆไปก่อนเด้อขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮงบ่จิตเอง อ่า ขออวยชัยอวยพรให้อันน่ะผู้รักผู้ใหญ่อ่ามีแต่สุขภาพเข้มแข็ง อ่าเดินทางไปทางใดก็ขอให้ตลอดปลอดภัยเนาะสาธุขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮงบ่จิตเองขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเด้อ